น้ำได้เลยนะครับก็สมหวังครับมีบันไดลงทุนนะครับ
นะครับเจ้าอาวาสนะครับแล้วก็
ครับขอเชิญท่านยกพระสารอาหารแห้งและท่านเจ้าสาวมาถวายนะครับ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ
อระโททิโรวันละโทปฏิภาณ
ครับนายกอบจผู้ว่าพิจิตรประธานสภาพิจิตรนะครับกำลังร่วมกิจกรรม ตักบาตรทางน้ำของวัดดงกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับ
เราก็ได้สร้างมินิฟาร์มของเรานะคะจะเรียกว่าทำให้ คนที่อื่นรู้จักนะคะหลายๆหนูบอกว่าหนูจะบอกว่าแค่ในจังหวัดพิจิตรรู้จักมีคนมากระซิบหนูบอกว่าดงกลางไม่ได้เป็นที่รู้จักของแค่คนพิจิตรนะคะต่างจังหวัดและทั่วประเทศและตอนนี้ก็ได้เริ่มรับความสนใจเนาะ ก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมีกิจกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวอยู่กันอยู่แล้ว
มันเป็นเรื่องของความคิด อีกส่วนหนึ่ง
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะครับสวมเสื้อสีเขียวนี่นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร
ค่ะเดี๋ยวพาการท่านที่อยากจะรับติดต่ออีกหนึ่งต่อนะคะเชิญเชิญเชิญค่ะ
ครับท่านผู้ว่าสวมเสื้อสีเขียวนะครับลงมากับเรือกองยาว
ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ กระเป๋าสีแดงของโทรศัพท์ด้วยและของใคร ที่รู้จักนี้ครับ ก็มาติดต่อได้ที่คณะกรรมการนะครับ
รับความเสริมด้วยนะคะ
ครับขอเชิญท่านยกพระสารอาหารแห้งและท่านเจ้าสาวมาถวายนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิจิตรและจังหวัด ใกล้เคียงนะครับก็ ทางจังหวัดพิจิตรโดยการนำของ กระผมไพบูลย์ น้องบุตรจอมผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรคนที่ห้าสิบแปด มาดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พอดีมาก็จะต้องมีเรื่องโควิดอยู่นะครับเป็นที่ทราบกันดี แต่ในเมื่อ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ออกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจท่านได้แจ้งว่า จะเปิดประเทศ ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็จะเริ่มจาก เดือนหน้าวันที่หนึ่งแต่เต็มรูปแบบก็คือ หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนั้น พิจิตรเองก็ต้อง สนองนโยบายรัฐบาลด้วยการเปิดเมืองเปิดจังหวัดพิจิตรเพื่อรอรับนักท่องเที่ยวซึ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดเองก็ ตั้งใจ จะส่งเสริมการท่องเที่ยว พิจิตร ให้คนมาเที่ยวพิจิตรรู้จักพิจิตรมากขึ้น ซึ่งได้ ตรวจสอบย้อนหลังไปว่านักท่องเที่ยวก่อนหน้านี้มาเที่ยวพิจิตรน้อยอาจจะเป็นเกิดจาก โควิดนะครับมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ พอหกสิบสามก็ดีขึ้นแต่มาพอหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็มีมาอีกนะครับ
ได้อะไรทำไม่ได้บ้างครับ
ส่วนเรื่องงานประเพณีนะครับ งานประเพณีอย่างวันนี้ทำบุญตักบาตรทางน้ำ ของวัดดงกลางซึ่งเป็นประเพณี ก็สามารถทำได้ แต่ว่าถ้าคนเยอะๆถ้าจะทำก็อยากให้ ทำหนังสือมาขออนุญาตกับทางอำเภอแล้วอำเภอส่งมาเข้าที่จังหวัดเข้าคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อซึ่งผู้ว่าเป็นประธานเองนั่งประชุมเองก็จะดูตามสถานการณ์เราก็จะมีมาตรการว่าให้ใส่ หน้ากากนะครับให้ วัดอุณหภูมิให้ ระยะห่างตามสมควรแต่ที่นั่นทุกคนต้องใส่หน้ากากอยู่นะครับ
มโหรสพศิลปินศิลปินพื้นบ้านสามารถทำการแสดงได้หรือยังครับ
ก็จะดูว่า มหรสพนั้นเป็นอย่างไรนะครับถ้ายกตัวอย่างอย่างลิเกเนี่ยก็น่าจะได้นะครับอย่างลิเกเนี่ยมาหาผมนะครับลิเกอย่างแก้บนอย่างเงี้ยคนดูก็ไม่เยอะชุมนุมไม่เยอะ ก็ได้อยู่แล้วนะครับ สำคัญก็คืออยากให้เป็นที่ โล่ง อากาศไม่ปิดแต่ถ้าห้องแอร์ก็ขอไว้ก่อนเพราะจะเป็นการแพร่เชื้อง่าย
ส่วนร้านค้าล่ะครับมีดนตรีมีโฟกซองได้หรือยังครับ
ยังไม่ได้ครับยังดื่มเหล้าใน ดื่มสุราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยังไม่ได้นะครับ ทุกที่ไม่ยังยังไม่ได้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ